สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับผมกับต้นพุทธอัมพรนะครับ ทางช่องพุทธอัมพร แห่งนี้นะครับ กับแนวทางการเล่นหาพระเครื่องแนวใหม่นะครับ โดยใช้เทคโนโลยีนะครับผม เรามาร่วมสร้างมูลค่าให้พระเครื่องของเรานะครับ ให้มรดกทางวัฒนธรรมนะครับ มรดกทางอารยธรรมของเราเนี่ย ให้ทรงคุณค่าและมีมูลค่าสืบต่อไปนะครับผม ให้เทียบเท่านานาชาติให้ได้รับความนิยมไปถึงต่างประเทศ นะครับผม สำหรับน้องๆที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็ช่วยกดติดตามนะครับ แล้วก็มาร่วมกันศึกษาไปพร้อมๆกับเรานะครับผมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วติดต่อกับผมได้ตามช่องทางทุกทุกช่องทางที่ผมแจ้งไว้นะครับผม สำหรับท่านที่ติดตามอยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ที่ติดตามและให้กำลังใจผมนะครับผม สำหรับท่านที่ส่งพระมาให้ดูหรือท่านที่ สอบถามมานะครับ ผมก็ถ้าถ้ามีเวลามาผม ก็จะตอบนะครับผมผมก็จะตอบผมก็จะอ่านนะครับผมแต่สำหรับท่านใดที่ผมไม่ได้ตอบหรือผมไม่ได้อ่าน ท่านไม่ต้องไม่ต้องโกรธผมนะครับไม่ขอผมต้องขออภัยด้วยบางครั้งเนี่ยมันมันจะ มันจะข้ามไปหรือว่าเรา มองมองไม่เห็นหรือว่าผมไม่มีเวลาได้เปิดดูนะครับ อันนี้ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับผมก็จะพยายามตอบให้ครบทุกคนนะครับ แล้วสำหรับท่านที่ส่งพระ มาให้ดูนะครับ ผมต้องขออนุญาตว่า ดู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 เปรียบเทียบนะครับ ให้ท่านดูเปรียบเทียบคร่าวๆกับ กับพระที่ผมลงไว้เป็นตัวอย่าง แล้วก็ดูคลิปของผมมาให้ให้ให้ทุกคลิปนะครับ แล้วท่านจะเข้าใจนะครับผมคือถ้าส่งมาให้ผมดูเยอะๆเนี่ยผมผมผมก็จะดู ผมดูไม่ไหวจริงๆนะครับผมเพราะว่าถ้าเราถ้าส่งมาเยอะๆเนี่ยผมดูให้ได้คร่าวๆเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่ารูปอย่างที่บอกครับดูจากรูปเนี่ยมันมันไม่เหมือนดูองค์จริงนะครับผม ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็จะนำพระอีก กลุ่มหนึ่งนะครับผมเป็นเป็น เป็นกลุ่ เป็นกลุ่ที่อยู่ทางภาคกลางนี่แหละนะครับผมก็อุบไว้ก่อนละกันว่าเป็นพระอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ พระสมเด็จองค์นี้กันเลยดีกว่าครับ ไปดูรูปภาพกันเลยครับผม เนี่ยฮะอันนี้ถ้าท่านที่ศึกษาอยู่ก็จะเห็นว่าเป็น พระนะครับ เป็นพระสมเด็จ วัดชโยนะครับ หรือพระสมเด็จ วัดเกศชโยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเจ็ดพิมพ์ที่เขาเรียกว่าพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนะครับ พระองค์นี้ดูเผินๆอ่าถ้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 าถามผมนะ ผมก็ พระ พระทำเหมือนนะครับพระใหม่พระใหม่ครับผมมองรู้เลยว่าเป็นพระใหม่แต่ที่เอามาให้ดูเนี่ยคือ อยากจะให้เปรียบเทียบนะครับอยากจะให้ดูเปรียบเทียบว่าพระที่เป็นพระใหม่ๆเนี่ยที่ผมลงไว้ ที่เคยลงให้ดูอะฮะว่าพระไม่ถึงพระใหม่เอ๊ะมันเป็นยังไงนะครับก็จะเอาองค์นี้อีกองค์หนึ่งมาให้ดูว่าเหมือนแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับว่ามี มีความเหมือนหรือว่ามีความต่างอย่างไรนะครับผม เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ พระที่ผมบอกนะครับผมพระใหม่ๆเนี่ยจะฉ่ำต่างอิ๋วนะครับผมฉ่ำอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับอันนี้คือค่อนข้างที่จะ ทำมานานแล้วนะ อันนี้ตาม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 ความเห็นส่วนตัวนะครับผมค่อนข้างที่จะทำมานานละ เป็นพระที่มีการกดพิมพ์มาเป็นเวลาน่าจะไม่ต่ำกว่า สี่ห้าสิบปีอะครับ ตามความตามความรู้สึกผมนะเพราะว่ารอยเชื่อมรอยอะไรเนี่ย เริ่มเชื่อมเริ่มอะไรหมดแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะนะครับคือมวลสารค่อนข้างน้อยแต่องค์เนี้ยมีมวลสารนะครับ มีมวลสารแต่เนื้อเนี่ยให้ท่านสังเกตดูเนื้อเนี่ยเนื้อจะฉ่ำ นะครับผมเนื้อจังฉ่ำอยู่นะครับ เนี่ยฮะ รอยแยกรอยแตกเนี่ยค่อนข้างที่จะเกือบจะเชื่อมแต่ก็ยังยังยังไม่สำหรับผมนะผมว่ายังไม่ถึงนะครับเนี่ยครับความฉ่ำเห็นไหมฮะความฉ่ำในเนื้อและมวลสารแบบนี้มัน เหมือนเหมือนตั้งใจนะครับผม แล้วมวลสารก็ไม่ใช่ว่าจะเหมือนอ่าพระสมเด็จพุทธาจารย์โตโดย โดย โดยทั่วไปนะฮะถ้าลองสังเกตดูนะครับผม เนี่ยฮะท่านลองสังเกตดูดีๆนะครับ เห็นไหมฮะ การฉ่ำตังอิ๋วเนี่ยฮะ บางท่านก็บอกว่าเฮ้ยพระฉ่ำตังอิ๋วมี แต่ตามความรู้สึกของผมนะครับผมพระฉ่ำตังอิ๋วเนี่ย ฉ่ำก็ต้องมีการระเหยนะครับผมมีการระเหยการจับตัวนะครับการจับตัวผมผมจะบอกมาทุกคลิปเลยนะฮะ การจับตัวของตังอิ๋วที่เป็น คราบแล้วฉ่ำในเนื้อความแห้งอันนี้เนื้อยังไม่มีความแห้งนะครับผม ท่านสังเกตดูดีๆนะครับว่า เนื้อที่ไม่มีความแห้งเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยฮะ การฉ่ำอยู่ในเนื้อแบบนี้ดูไม่ยากครับผม หรือสำหรับท่านใดที่มีความเห็นว่าเฮ้ยไม่ใช่นะพระแท้นะเนี่ย พระถึงเลยแหละอะไรอย่างเงี้ยท่าน ฝากไว้ได้นะครับ ว่าเป็นกุไหนหรือยังไงบางทีผมอาจจะไม่รู้แต่นี่ทองสวยมากเลยนะอย่างที่ผมบอกอะพระองค์นี้กดมานานนะครับ ทองก็จะเป็นทองเก่านะครับ เป็นทองเก่าจริงๆโหทองสวยมากนะครับผม แต่ ความเห็นส่วนตัวผมนะไม่ใช่ นะครับผมคือพยายามทำอะครับ ไม่ถึงครับไม่ถึง แต่ทองสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงนะ เดี๋ยว ทองเก่าจะเป็นลักษณะนี้นะครับให้ให้ท่านจำสีสันวรรณะไว้ให้ดีนะครับไปไหนละ หายไปแล้ว เดี๋ยวนะครับ หาไม่เจอแหละหนี ทองจะสุกมากนะครับทองสุก สุกปลั่ง หาไม่เจอแล้ว ไม่เป็นไร เนี่ยครับความฉ่ำให้ท่านดูความฉ่ำ เนี่ยครับคือเนื้อความฉ่ำของตังอิ้วนะครับ ถามว่าพวกเศษแร่ธาตุอะไรก็มีบ้างนะครับ เศษแร่ธาตุก็มีบ้าง คือเวลาเราดูเราต้องดูประกอบประกอบกันนะนะครับผม ดูประกอบประกอบกันคือ เราจะให้ความสำคัญไปด้านใดด้านหนึ่งก็ ไม่ ไม่ ไม่ได้นะครับประกอบประกอบกันหลายๆอย่างนะครับผม เนี่ยฮะรอยแตกก็จะ เชื่อมแต่ก็แตกประมาณนึงอะฮะ คืออย่างที่บอกครับกดพิมพ์ค่อนข้างนานแล้วนะครับองค์นี้ อย่างต่ำๆต้องมี ห้าหกสิบ ปีอะครับ แต่ตังอิ๋วยังฉ่ำอยู่แล้วก็ไม่ได้อยู่กุนะครับผมถ้าพระอยู่กุจะไม่ไม่เป็นลักษณะนี้นะครับ ผมผมจะเอาพระกุมาให้ดูตลอดตลอดนะครับ ผมพยายามจะหาทองให้ดูนะผมว่าองค์นี้ทอง ทองเก่าใช้ได้เลยเนี่ยมันจะมีเม็ดอะไรแปลกๆนะครับผม เม็ดแบบนี้ผมบอกตรงๆนะเม็ดแบบนี้ผมไม่เคยเห็นในมวลสารของสมเด็จ ของ phra somdej นะครับเม็ดแบบนี้นะครับ ท่านจะเห็นเป็นเม็ดกลมๆสีส้มๆผมก็ไม่รู้ว่าเม็ดทองหรือเปล่าไม่น่าใช่นะ แต่ถ้าท่านใดนะครับผมรู้ว่าพระองค์นี้เป็นของกุไหนนะครับ นี่อันนี้ทองจะเขียวอันนี้ทองไม่ใช่แล้ว นะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยเม็ดแบบเนี้ย จะว่าเป็นเม็ดซิลิก้าก็นี่มันกลมนะครับเม็ดแบบนี้กลมกลมมาก ผมว่าน่าจะเป็นพระเกจิสร้างนะครับ ถามว่าถึงไหมผมผมว่าไม่ถึงนะฮะ น่าจะเป็นพระเกจิรุ่นหลังสร้างนะครับ เพราะว่า เอาเอาจริงๆก็คือสมเด็จเกศชโยเนี่ยมีนอกพิมพ์มีอะไรเยอะแยะเลยที่เขาที่เขาเล่นหากันนะนะผมก็ไม่ผมผมก็ไม่ค่อยถนัดแต่ว่าถ้าถามผมโดยส่วนตัวนะครับว่าองค์เนี้ยเป็นอย่างไรผมว่าไม่ถึงนะครับผมไม่ทัน ไม่ทันท่านสมเด็จนะครับ เนี่ย มวลสารอะไรก็ มีเป็นบางอย่างนะครับมีมีไม่ครบทุกอย่าง สิ่งที่ไม่เห็นเลยก็คือเศษซุ้มกอผมยังไม่เจอเลยนะครับ แต่พวกแร่ต่างๆเนี่ยพอมีนะครับผม เนี่ยฮะตังอิวเริ่มเริ่มซึมออกมาที่ขอบนะครับผม ตังอิวเริ่มซึมมาที่ขอบแล้วนะครับแต่ว่าในเนื้อยังฉ่ำอยู่ นะฮะ ถ้าอยู่ต่อไปอีกสักห้าสิบปีเนี่ยองค์เนี้ย ก็ มีโอกาสที่จะเป็นพระเก่าขึ้นมานะครับผม เนี่ยฮะตังอิวเริ่มมาจับขอบนะครับ เนี่ย ตรงขอบขอบตรง ซุ้มเนี่ยครับ ที่นูนขึ้นมาเนี่ยคือจะสีเข้มเพราะว่าตังอิวจะระเหยขึ้นมาเกาะนะครับผมเกาะเกาะเกาะบนซุ้มส่วนเนื้อข้างล่างเนี่ยครับเนี่ยเนื้อข้างล่างเนี่ยยังฉ่ำอยู่ส่วนใหญ่ยังฉ่ำอยู่นะครับ เนี่ย ทำท่าเหมือนว่าระเหยขึ้นมาจับนะครับผม มีมีรอยเจาะ หรือรอยยุบก็มีนะครับ เนี่ยฮะ คือธรรมชาติของความเก่าของตังอิ๋วนี่เรามองมองแบบนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับผม น่าจะเป็นพระรุ่นหลังนะครับ ถ้าเกิดว่าทำ ถ้าเกิดว่ากดพิมพ์สักร้อยปีขึ้นไปนี่ก็เราอาจจะดูไม่รู้แล้วนะครับ ยิ่งอยู่กุด้วยนี่ห้าสิบปีนี่จบเลย ถ้าพระบรรจุกุไว้ห้าสิบปีนี่ ผมว่ายังไงก็ ดูยากครับแต่ถามว่า คนที่จะทำพระ แล้วใส่กุไว้ห้าสิบปีเพื่อเอาออกมาตอนนี้ผมว่าคนทำก็ ไม่อยู่แล้วครับ ก็เข้าใจว่าเป็นพระเก่าก็เล่นหากันได้ครับผมถือว่าเป็นพระเก่า อย่างที่ผมบอกไว้ครับ การทำพระเครื่องผมไม่แน่ใจนะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ทำพระเครื่องประเทศเดียวหรือเปล่าแต่ถ้าให้ให้ผม ความเข้าใจของผมคือประเทศไทยน่าจะมีพระเครื่องเยอะที่สุดนะครับผม ไม่รู้ว่ามีประเทศไหนทำบ้างนะลาวลาวก็มีทำนะรู้สึกแต่ว่าประเทศเราน่าจะเยอะมาก แล้วก็ถ้าเป็นพวกเทวรูปเทวาลัยอะไรก็จะเป็นทาง ทางขอม เขมรนะครับเขาก็จะมีของเขา ฝั่งเขมรส่วนใหญ่จะเป็น สายดำซะมากกว่า นะครับ เนี่ยฮะ ที่บอกว่ากดพิมพ์นานคือรอยรอยรอยงอกก็เริ่มมีแล้วแต่ว่า ตังอิ๋วนี่คือจุดสำคัญเลยนะครับผมแล้วก็มวลสารเนี่ยอันนี้ผมผมผมเห็นแล้วมวลสารแบบนี้นะครับเนื้อพระแบบนี้นะครับ เอ่อไม่ถึงนะครับผมน่าจะเป็นพระรุ่นหลังนะครับเกจิรุ่นหลังทำนะฮะ มีนะครับพระเกจิรุ่นหลังที่ทำพระแล้วมีเนื้อน้ำมันเนื้ออะไรพวกเนี้ยมีนะครับผมแต่ผมไม่ไม่ค่อยได้ศึกษานะครับรู้คร่าวๆ ว่ามีเกจิรุ่นหลังทำพระ ทำพระเอ่อเขาจะเรียกว่าทำ ถ้าเป็นภาษาที่เขาเรียกกันเรียกทำล้อ นะครับผมทำล้อหรือทำย้อนยุคขึ้นมานะฮะ แล้วก็มีเนื้อผงน้ำมันเนื้ออะไรแบบนี้อันนั้นผมก็ไม่ทราบจริงๆนะครับผม แต่ถ้าองค์เนี้ยถามผมโดยส่วนตัวผมว่าไม่ถึงนะครับทองแต่ทองทองสวย องค์นี้น่าจะห้าหกสิบปีแล้วครับอายุ เนี่ยฮะ ใครเสมาอะไรก็ มีเหมือนกันนะ นะครับเนี่ยฮะ ค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรเลยนะครับผม ค่อนข้างที่จะว่างเปล่านะครับ มีแต่เกล็ดอะไรไม่รู้ขาวๆ คือเนื้อแบบนี้เรามองปุ๊บนะครับผมก็สันนิษฐานได้เลยนะครับ เนี่ยลักษณะลาดำเนี่ยเห็นไหมฮะ ให้ท่านดูนะครับลักษณะลาดำลักษณะนี้ เห็นไหมครับ ผมเคยผมเคยผมเคยเอามาลงคลิปคลิปก่อนมั้ง เกี่ยวกับ phra somdej เกศชโยนะครับกุกุวัดเกตนะครับ ให้ท่านย้อนกลับไปดูได้นะครับผม ชัดเจนว่าพยายามทำนะครับของพวกนี้ดู ครับ นี่แหละฮะ เป็นพระสมเด็จ ที่ทำย้อนยุคนะครับผมทำย้อนยุคขึ้นมาหรือว่าอาจจะเป็นพระเกจิ พระไม่ถึงไม่ถึงท่านสมเด็จพุทธาจารย์นะครับผมก็เอามาให้ดู เพื่อ เพื่อให้ท่านได้เห็นความแตกต่างนะครับคือ ส่วนใหญ่ ไม่ค่อยมีใครเอาพระแบบนี้มาให้ดูนะครับผมก็เอามาให้ดูเพื่อเป็นความรู้ให้กับน้องๆรุ่นหลังนะครับสำสำหรับคนที่อยากจะเริ่มศึกษานะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ต้องขอหยุดเพียงเท่านี้แล้วครับผมแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะเอา พระอะไรมาออกนะครับผมเดี๋ยวผมไปค้นก่อนที่เคยสัญญาไว้ เกี่ยวกับ พระสมเด็จอกตลอดวัดเกศโยกับวัดโพเกียบที่จะเอามาเปรียบเทียบกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปหาก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องคงต้องพอแค่นี้แหละครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ